สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวนะคะตอนนี้เป็นช่วงข่าวเก็บตกหมุกนาดงดอก ฉันจะมาเล่าเรื่องอันนี้จริงๆแล้วเราคงจะเก็บตกไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าเป็นข่าวใหญ่มากเกี่ยวกับนาดงดอกโดยเฉพาะ เดี๋ยวไปฟังกันค่ะว่าดิฉันเก็บอะไรมาฝากไปเก็บมาจากไหน ตามไปดูกันค่ะ ค่ะอยากให้ดูใบอนุญาตใบนี้ดีๆนะคะเขียนไว้ว่าขอสร้างประติมากรรมพญานาค ขอสร้างประติมากรรมพญานาคนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต่อไปว่าปัญหามันคืออะไร ช่วงนี้ที่ฮอตไม่น้อยไปกว่าทนายบ้ากาม เสพสังวาสกับเด็ก16ก็จะเป็นเรื่องของไอ้จิตหงุดงูเรื่องของใบอนุญาตเรื่องของกุดเรือคำ ที่ใบแดกไม่ยอมตอบอะไรเลยค่ะ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าออกมาตอบแล้วจะเรียกว่าคำตอบได้ไหมดิฉันไม่แน่ใจหรอกค่ะฟังดูแล้วเหมือนแถรัฐแถรัฐแถแถแถ แถรัฐแถรัฐแถแถแถ ออกมาแถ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  เมื่อเช้าได้ดูคลิปของทนายสมเกียรติทนายสมเกียรติบอกว่าตัวเองได้โทรศัพท์ไปโดยตรงติดต่อกับทาง ผู้รับผิดชอบของกุดเรือคำในเรื่องเกี่ยวกับใบอนุญาตนี้ ปรากฏว่า ทางกุดเรือคำออกมาแถว่า ไม่ได้มีการขอสร้าง ลี่จิตอันนั้นยกมาตั้งเขาไม่รู้เรื่องเลยหนูไม่รู้หนูหูเบา กุดเรือคำบอกไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้เรื่องเลยว่ามีการ เอาลี่จิตมาตั้งเอาไอ้จิตกุดงูนี่มาตั้งแต่ใบอนุญาตที่เขามาขอและมีวิศวกร เซ็นรับรองมีแผนมีแปลนอะไรทุกอย่างก็คือเป็นการขออนุญาต ลงเสาเข็มไอ้เตรียมฐานน่ะไอ้ตรงฐานน่ะมีการขออนุญาต แต่ตรงจิตหงุดงูเนี่ยไม่ได้ขอ กุดเรือคำไม่รู้เรื่อง ขอโทษนะคะ กุดเรือคำไม่รู้เรื่องพ่องไตไหม ก่อนที่เฟซดิฉันเนี่ย จะถูกยิงร่วงหมดทุกสี่ตัวทั้งสี่ตัวเนี่ย ดิฉันเคยเข้าไปถาม ว่ามีการสร้างตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อยากจะทราบว่ามีการไปขออนุญาตไหมดิฉันบอกตำแหน่งแห่งที่ เอาแผนที่จาก Google ไปให้ดูด้วยว่านี่เป็น ระวางตรงนี้นะ มีการสร้างตรงนี้ ต้องถามว่าได้มีการขออนุญาตไหมทางเจ้าหน้าที่ถามไป 2-3 ทีก็ตอบกลับมาว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบค่ะเดี๋ยวจะตรวจสอบค่ะเดี๋ยวจะตรวจสอบค่ะ นั่นก็คือว่ามีการรับรู้แล้วว่ามีคนไปถามว่าจะมีการสร้างปาริจิตตรงนั้น แต่วันนี้พอ ใบอนุญาตมันเริ่มมีปัญหาคนเริ่มถามมาเยอะก็บอกว่าไม่รู้เลยว่าเขาจะเอาต่อนพญานาคมาวางเรียง เขาขอแค่ทำฐาน ขอโทษนะคะ ดิฉันต้องถามนายกเทศมนตรีของกุดเรือคำว่า ปัญญามีไหมสติสมองมีไหมคะ คุณเซ็นใบอนุญาตที่เขียนว่าขอสร้างประติมากรรมพญานาค แล้วจะมาบอกว่าไม่รู้ว่าจะมีพญานาคมาตั้งโอ้โห ติงต้องไหมคะอย่างนี้ไม่เรียกแถแล้วเรียกอะไรคะ ไม่เรียกแถแล้วเรียกอะไร คำตอบแบบนี้ต้องเรียกว่า เป็นคำตอบของเทศบาลกุดเรือคำอย่างนั้นหรือ คุณตอนนี้กุดเรือคำจะแก้ตัวได้มีอย่างเดียวคือต้องเข้าไปตรวจสอบ ต้องเข้าไปตรวจสอบ แล้วต้องสั่งให้พักการก่อสร้างทั้งหมดจนกว่าจะตรวจสอบเสร็จ ว่าโครงสร้าง ไอ้ที่ฝังเสาเข็มไอ้ที่เทฐานลงไปไอ้เสา footing เนี่ยมันได้มาตรฐานตามแบบที่ขุดดู ต้องทำค่ะ ไม่งั้นกุดเรือคำจะไม่สามารถ พ้นมลทินในการ ปฏิบัติหน้าที่มิชอบไปได้นะคะ เพราะว่าคุณเซ็นใบอนุญาตก่อสร้างประติมากรรมพญานาค เสร็จแล้วให้ลูกน้องออกมาบอกว่า บ่ฮู้บ่หันเด้อข้าเจ้าจะเอาพญานาคมาตั้งบ่ฮู้บ่หันเด้อ ข้าเจ้าขอตั้งแต่ฐานเด้อค่ะ เอ้า มันได้เหรอคะแบบเนี้ย ไม่เรียกแถแล้วเรียกอะไร ดิฉันรับไม่ได้กับคำตอบแบบนี้ของทางเจ้าหน้าที่นะ น่าจะตอบให้ดีกว่านี้ รีบออกมานะคะ รีบออกมาตรวจสอบ รีบสั่งระงับการก่อสร้าง คุณต้องทำ ไม่งั้นพลังประชาชนจะสาปแช่งพวกคุณค่ะ เขาถามมาตั้งนานแล้ว คนที่ได้ใบ อนุญาตเนี่ยมาเป็นหลักฐาน เขาก็ถามมาตั้งแต่ต้นว่าจะมีการไปสร้าง ไอ้นี่ตรงนี้ คนของคุณยังตอบว่าเขาขออนุญาตแล้วครับ ตอบวันที่ 26 แล้ววันนี้เขามาขออนุญาตแล้ว แล้ว 27 นายกเทศมนตรีก็เซ็นหนังสืออนุญาตให้ เพราะฉะนั้นวันนี้จะมาบอกว่าไม่รู้เขาขอสร้างแต่ฐาน ได้ยังไง เรื่องนี้ทางจังหวัดลงมาดูหน่อยเถอะค่ะ ลงมาดูหน่อยเพราะว่าคนของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ย ไม่รู้จะไปทางไหนแล้ว ไม่รู้จะไปทางไหนแล้วแถแทบแล้ว เป็นข้าราชการแต่ตอบปัญหากับประชาชนอย่างนี้ได้ยังไง ไม่รู้ ของมันขึ้นทิ่มออกมาสูง7เมตรยาว49เมตรเนี่ยไม่รู้ วันก่อนยังมีเห็นมีคนของเทศบาล ขับรถผ่านมาดูมี สจ.มีใครก็ไม่รู้ตรงไหนเนี่ยยังมาว่าไอ้จิตนี่อยู่เลยไม่รู้เหรอ นายอำเภอวานรนิวาสทำหนังสือเชิญอะไรไปเนี่ยไม่รู้หรือว่าชัยพลกับสมพรเนี่ย เอาไอ้ตอนผีงูเนี่ยไปตั้งที่ฐาน ไม่รู้เหรอ ไปหลับหูหลับตาอยู่ตรงไหนกัน อ้างไม่รู้ง่ายๆอย่างนี้เลย สงครามรัสเซียยูเครนรู้ไหมคะ ท่านนายกเทศมนตรีกุดเรือคำรู้ไหมคะ ตอนนี้มีทางเดียวที่ทางกุดเรือคำจะ แก้ตัว สำหรับความผิดพลาดครั้งนี้ก็คือคุณต้องเข้าไปตรวจสอบอย่างเร่งด่วนแล้ว ต้องออกมาให้เห็นเป็นรูปธรรม คุณจะต้องไปแล้วควรจะเชิญ ชาวบ้านคนที่ เรียกร้องคำตอบตรงนี้ อย่างน้อยก็ทนายสมเกียรติกลุ่มยูทูบเบอร์ที่เรียกร้องให้ไปเป็นสักขีพยานด้วยกันว่ามีการเข้าไปตรวจสอบนะ มีการอย่างนี้ทำอย่างนั้นมีการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างทันท่วงทีอย่าปล่อยให้จำเลยสองผัวเมียมีอภิสิทธิ์เหนือคนอื่น ไม่ใช่ว่าเขาไม่ควรมีอภิสิทธิ์เพราะเขาเป็นจำเลยไม่เกี่ยวค่ะ แต่ไม่มีใครควรมีอภิสิทธิ์เหนือคนอื่นไม่มีใครควรอยู่เหนือกฎหมายไม่มีใครควรอยู่เหนือกฎระเบียบดิฉันอยากให้เจ้าหน้าที่กุดเรือคำ รักษาความเป็นเจ้าหน้าที่ที่ดีเอาไว้เป็นที่พึ่งของประชาชนได้ ขอให้รีบดำเนินการค่ะจะขอบพระคุณมาก แล้วไหนๆก็ไหนๆแล้วที่จะต้องไปตรวจสอบที่นั่น อยากให้ทางเจ้าหน้าที่ถือโอกาสตรวจสอบใบขออนุญาตก่อสร้างทุกใบ ในที่นาสองชิ้นนั้นไม่ว่าจะเป็นของฝั่ง นายเหน่ง หรือของฝั่งนางสมพร ให้ตรวจสอบดูว่าได้ขออนุญาต ก่อสร้างถูกต้องไหม อะไรที่ควรจะต้องมีใบอนุญาตควรจะต้องขออนุญาตซะ อะไรที่ไม่จำเป็นยกเว้นกันได้ดิฉันเข้าใจค่ะอย่างไอ้บ้าน นกดงนกดาวไอ้บ้านเพิงหมาแงนของพวกเขาเนี่ย ดิฉันเข้าใจว่า มันยกเว้นกันได้เอาเฉพาะอบต.หรืออะไรอย่างเงี้ยมาไปแจ้งตรงนั้นก็พอ แต่อันไหนที่ได้ขออนุญาตไป ก็ควรจะไปตรวจสอบว่า ตรงตามที่มาขออนุญาตหรือเปล่า ดิฉันมองว่า ร้านกาแฟควรจะต้องมีการขออนุญาตสร้างนะคะ ไม่ใช่ว่าผุดขึ้นมาเป็นเพิงหมาแหงนแล้วไม่ได้ไปขออนุญาตใคร ยังไงก็ถ้าไปตรวจสอบจิตหงุดหงู ก็ถือโอกาส ยิงปืนนัดเดียวได้นกหลายๆตัวตรวจซะให้หมดก็แล้วกันค่ะจะได้ไม่ต้องไปหลายรอบเพราะอาจจะมีคนไปร้องเรียนอีกหลายเรื่อง ทำซะทีเดียวให้มันเสร็จๆไปดีไหมคะกุดเรือคำ